cat&cher สวัสดีครับผมเชอร์ cat&cher ครับผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมเชอร์เหมือนเดิมนะวิดีโอนี้นะครับก็ จะมาทำคอนเทนต์จัดของ knight ด้วยงบ 1,000 นะครับผมก็ไม่ได้ซื้อจริงๆหรอกนะเพราะผมมีเซต knight ของผมแล้วนะครับราคามันเกินพันไปแล้วเนอะแค่หมวกไข่ดาวก็ 2,350 แล้วนะครับแต่เราจะมาจัดเซต knight ราคาประหยัดเนอะสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่นนะครับเพื่อไปป่าบาโฟโดยเฉพาะเลยนะ เพื่อไปป่าบาโฟโดยเฉพาะเลยนะครับด้วยงบ 1,000 บาท ปัจจุบันนะครับราคา M อยู่ที่ประมาณ 60 เนอะถ้า 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท แล้วก็หารด้วย 60 นะครับมันจะได้เท่ากับประมาณ 16.5M เนอะ โอเค 16.5M นะครับแล้วเราต้องเตรียมของอะไรไปบ้างนะครับไปป่าบาโฟอ่ะที่จริงนะครับป่าบาโฟต้องมีหมวกไข่ดาวไม่งั้นก้มเก็บขยะตายเลยนะครับแต่ถ้าเราจัดเซตประหยัดแบบพยายามก้มเก็บมันก็ได้เนอะก็ไม่เป็นไรนะครับก้มเก็บมันได้แหละ อ่ะ ค่อยๆเก็บไปทีละชิ้นนะครับก็อาจจะช้าหน่อยฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเผื่อการ์ดงูดำตกเผื่อการ์ด Hunterfly ตกก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยสะสมไปซื้อหมวกไข่ดาวก็ได้นะครับฟาร์มสักเดือนหนึ่งก็น่าจะได้แล้วเนอะ คงจะไม่ยากเกินไปนะครับโอเคก็อย่างแรกเลยนะครับในการไปป่าบาโฟเนี่ยก็ต้องมีดาบถูกไหมดาบนะครับก็ราคาประหยัดเลยเนอะเป็น two hand บวก5ง่อยๆนะครับแต่การ์ดของเราเนี่ยก็ใส่เป็นการ์ด หมานะครับ การ์ดหมาเนอะเป็นการ์ดหมานะครับเพราะเพื่อให้โบได้แรงมากขึ้นนั่นเองหรือจะใส่เป็นการ์ดนี่ก็ได้นะครับการ์ดที่เราโบมาแรงแล้วเราได้ SP เพิ่มขึ้นนะครับเป็นการ์ดนั้นก็ได้เนื้อกิ๊กมั้งถ้าจำไม่ผิดเนื้อเป็นแมงป่องหรือเปล่าแต่ราคามันสูงมากเลยนะครับก็เราเป็น เซตราคาประหยัดเนอะก็ใส่การ์ดหมาน้ำตาลไปแทนนะครับ Desert Wolf เนอะพลังโจมตีของขนาดเล็กมันจะแรงขึ้น 15% นะครับแล้วพลังโจมตีบวก5บาเมจ JR เป็นขนาดเล็กนะครับ Hunterfly เป็นขนาดเล็กนั่นเองซึ่งถ้าแบบเรา strength เยอะๆเนี่ยเราสามารถโบ Hunterfly ทีเดียวตายได้เลยนะครับ โบ Hunterfly ทีเดียวตายก็ประหยัด HP เราประหยัด mana ประหยัด SP เราเยอะนะครับ ถ้าโบทีเดียวตายไม่ได้ไม่ต้องโบ2รอบนะครับ มันช่วยทำให้เราแบบประหยัด HP ด้วยไงเวลาเราโดนลุมครับแล้วโบ Hunterfly ทีเดียวตายเนี่ยก็ง่ายเลยนะครับ HP ที่เราโดนลุมมันก็จะโดนน้อยลงนั่นเองและ Hunterfly ในป่าบาโฟมันเยอะมากนะครับโอ้โหมันมาที 4-5 ตัวเลยครับบางครั้งเนี่ยมันอยู่เป็นกระจุกเป็น10ตัวเลยนะครับเราโบทีเดียวไปเลยนะครับปัก เอาให้ร่วงเลยนะ แต่ strength ต้อง ต้องประมาณ 70 ขึ้น 70 ขึ้นนะครับ ถึงโบ Hunter Fire ทีเดียวตายนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างแรกราคานี้ก็ฮะ ราคาของ Two Hand นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 800,000 เซนนีเนอะ และส่วนการ์ดหมานะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ600,000 ต่อใบ ถ้าไปหาถูกๆได้ก็จะราคาประมาณสัก 450,000 ได้นะ แต่ถ้าตีราคาแบบสูงเนี่ย ก็ประมาณ 600,000 นะครับ ก็ซื้อร้านประจำร้านใหญ่เลยก็ได้เนอะเขาจะมีตั้งขายอยู่ตรงคาฟามอลล็อกนะครับ ก็บวกราคาไป two hand 800,000 นะครับ บวก 5 แล้วก็บวก การ์ดหมาน้ำตาลนะครับ2ใบ 600,000 2ใบก็1.2 ล้านนะครับ เราใช้งบประมาณไปกับอุดอ่ะประมาณ 2 ล้านนะครับ ประมาณ 2 ล้านนั่นเอง ก็ถ้าบวก two hand เข้าไปอีกสัก 400,000 นะครับเผื่อราคามันเด้งขึ้นมาใน two hand แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เขาเอาเคมอเข้ามาแล้วนะครับ คนคงหันไปใช้เคมอกันหมดแล้วนะ หลังจากที่เอาออกไปเนี่ยเขาคงเอามาเจาะรูกันเต็มเลยแหละ นะครับผมเห็นเคมอเกลื่อนเลยนะแล้วราคา two hand ก็น่าจะตกลงนั่นเอง ก็ตีไป2ล้าน4นะครับสำหรับอาวุธนะ แล้วเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นอันนี้เดินตามผมมา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เสื้อนะครับ ก็จะเป็น ไหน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 นี่ครับ อ้าว ออกไปแล้วนั่นเอง เขาขายถูกนะครับ ขายถูกปุ๊บออกไปเลยนะครับ ผมหาก่อนนะ หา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 เจอแล้วนะครับ นั่นก็คือกร เสื้อกร SP เนี่ยคือมังกรเนี่ยไอ้ที่เขาเรียกกันกรกรก็คือมังกรนั่นแหละนะครับ มังกร SP นั่นเองเนอะมังกร SP เนี่ยถ้าใส่นะครับ ทุกครั้งที่ฆ่า monster ได้ด้วยการโจมตีระยะประชิดนะ ก็จะได้ SP 10 นะครับ ตายมา monster ตายปุ๊บเราได้ SP 10 เด้งกลับคืนมาเอง แต่ถ้าเราถอดชุดเกราะเราออก อันนี้มาใส่กับชุดเกราะเนอะถ้าเราถอดชุดเกราะออกอะ SP เราจะเสีย 100 นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ถอดอยู่แล้วนะเราใส่ติดไปเลยเนอะอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจ แต่สนใจที่แบบเราโบทีเดียวแล้วแบบ SP มันคืน 10 ต่อตัวเลยนะครับ ถ้า Hunter Fire มา 10 ตัวโบทีเดียวตายก็ขึ้น 100 SP อ่ะ คือพูดง่ายๆว่า SP เราจะเป็นอมตะนั่นเองนะ คือไม่มีวันหมดนั่นเอง ก็ไม่ต้องใช้พีทแบบเร่ง SP เลยนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญ ราคากร SP ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ2ล้าน8นะ บวกกับเสื้อนะครับ ก็หาเสื้อใส่ประมาณ 300,000 นะครับ บวก2ล้าน8บวก 300,000 นะครับ ก็ราคาก็จะไปอยู่ที่ประมาณ5ล้าน5เซนนีเนอะยังเหลือนะ ยังเหลือตังค์อยู่นะครับ ก็อีกชิ้นต่อไปเนี่ย คือเรามีแบบเด้ง SP แล้วใช่ไหมคราวนี้เราก็ต้องมีแบบของเพิ่ม HP นะครับ ของเพิ่ม HP นะครับ ของเพิ่ม HP เนี่ยก็จะเป็นกระต่ายฟ้าเนอะ ซึ่งราคากระต่ายฟ้ามันไม่ใช่1.7 ล้านนะครับมันมีถูกกว่านี้อีกนะครับถ้าหาเดินในมอดีๆอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณ1.2 ล้านถึง1.5 ล้านนั่นเองไม่ใช่1.7 ล้านนะครับ ถูกกว่านี้ก็มีนะครับก็ต้องเดินดูตาดีได้ตาร้ายเสียจริงๆเนอะใส่คลิปกระต่ายฟ้านะครับเพื่อปั๊มไอ้แย้ซื้อที่นี่นะครับถ้าใส่คลิปกระต่ายฟ้าแล้วก็ซื้อไอ้แย้ที่นี่นะครับตัวกระป๋อมนั่นเองกระป๋อมเนี่ยเขียวๆซื้อมาปั๊มนะครับมันปั๊มดีสุดแล้วนะประหยัดนะครับมันอันละเท่าไหร่นะ มันอันละ60นะครับถ้า OCDC เนี่ยมันก็เหลือละ40กว่าเองเนอะถูกมากเลยนะครับประหยัดสุดๆปั๊มได้เรื่อยๆอ่ะปั๊มได้มีวันหมดนะแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ปั๊มนะครับถ้าเราเลเวลสูงๆแล้วเนี่ยเราหลบ Hunter Fire หลบบาเมด JR หลบ monster ในนั้นพ้นเนอะแล้วก็จะโดนได้ไม่หนักเท่าไหร่เพราะเราจะใส่การนี้ต่อไปครับ ก็บวกราคาคิดกระต่ายฟ้ากันเนอะตีไป2อันนะครับอันละ1.5 ล้านก็2อันก็3ล้านครับบวกไป3ล้าน5 ล้าน 5บวก3ล้านนะครับ ก็จะเป็น8 ล้าน 5เองและอันต่อไปที่เราต้องใส่ก็คือ มัฟไอ้นี่ มัฟ เลดิกนั่นเอง มัฟเลดิกนะครับเราต้องใส่มัฟเลดิกมาตอนนี้ราคาเลดิกอยู่ที่ 300,000 นะครับมัฟก็น่าอยู่ที่ประมาณ 100,000 เนอะก็ต้องใส่เลดิกนะครับเพื่อลด damage ในการโจมตีธรรมดาของ monster ลงอีก 20% ซึ่งมันจะทำให้เราถึกมากขึ้นนั่นเอง 300,000 บวกกับมัฟเป็น4บวกน้อยแสนนึงก็เป็น 400,000 ครับก็บวกไปเลย 400,000 นะ ตอนนี้เราใช้ตังไปทั้งหมด8 ล้าน 9นะครับยังเหลือครึ่งหนึ่งนะครับในงบ 1,000 เรามีมัฟมีคลิปมีดาบ มีเสื้อคราวนี้เราเหลือรองเท้าครับตามผมมารองเท้านะครับ รองเท้ามีให้เลือก2แบบนั่นเองนะ นั่นก็คือ เทมสเต็งนะครับรองเท้าบวก STR เรานั่นเอง แป๊บหนึ่งนะผมหาก่อนนะครับมันอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน อยู่แถวไหนอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน ปรับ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 เทมสเต็งอยู่ไหม เพื่อเอา STR เองนะครับ เพื่อเอา damage มันขึ้นนะครับถ้าแบบเราอัพ strength เยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะและเคลือบธาตุแสงนะเราสามารถโบฮันเตอร์ไฟทีเดียวตายแล้วก็โบบาเมจ JR บาเมจ JR ทีเดียวตายได้ด้วยนะครับทีเดียวเลยนะครับ ถ้าบาเมจ JR มันจะเป็นธาตุมืดนะครับถ้าเราเคลือบแสงเนี่ยมันจะตีได้แรงมากขึ้นนั่นเอง ก็ประหยัดเนอะก็โบทีเดียวล่วงได้เลยนะมันต้องเป็นเทมสเต็งบวกเป็นอันนี้นะครับเป็นอันนี้ เป็น Tame Strength อย่างเงี้ยแต่เอาแค่บวก3นะครับบวก3แล้วก็ใส่การ์ดหมาดำก็ได้นะหรือใส่การ์ดโซฮีก็ได้นะครับราคามันไม่ใช่ 55M นะครับถ้าเป็น Tame Strength บวก3ธรรมดาใส่การ์ดหมาดำเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 6M นั่นเอง Tame Strength ก็แพงหน่อยเนอะมันจะบวก STR 3นะครับบวก Max HP 200บวก SP 20นะครับแต่ถ้าเราใส่แบบบวก3นะครับเราก็จะได้ ATK บวก5เองแต่ถ้าเรา Strength 99เนี่ยมันจะบวกเพิ่มอีก30นะครับ คือพูดง่ายว่า Knight อ่ะควรอัพ STR 99นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าใครไม่ได้อัพ STR 99เนี่ยผมก็แนะนำว่า ให้ใส่อันนี้นะครับ แต่ใส่ Tame Strength นี่ใช้ยันได้ end game เลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆนั่นก็คือใส่ เท้าโซฮีนั่นเองราคาถูกนะครับเท้าโซฮีก็เพื่อเอา SP เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับและการเด้ง SP เพิ่มขึ้นอีก3เพื่อเวลาเราบางครั้งจังหวะโบเนี่ย monster มันไม่เยอะนั่นเองนะแล้วเราโบเนี่ยมันคืน SP ได้ไม่ทันนะครับหรือเราโบรัวๆเกินไปเนี่ยเราก็ต้องใช้ Max SP เพิ่มขึ้นหน่อยนะก็คือเพิ่มอีก 15% ก็เยอะมากเลยนะครับเท่ากับเราโบได้โบเพิ่มขึ้นมาอีก10ครั้งโบเพิ่มขึ้นอีกได้1ครั้งนั่นเอง นั่นก็ประมาณนั้นนะ 15% นะครับแล้วก็เหลือหมวกคราวนี้ บวกสมมุติใส่เป็นนี่นะครับ เป็นรองเท้าโซฮีเนอะไม่ใส่ Tame Strength เนอะบวกไปอีก1ล้านเนี่ย ก็คราวนี้ก็จะเป็น9ล้าน9เนอะเราเหลืออีก16อีก 6.5 ล้านอ่ะ ก็จะครบ 1,000 ครับผมก็แนะนำได้ว่า ควรใส่หมวกเป็น ที่นี่นะจริงมันควรเป็นไข่ดาวเนอะแต่มันก็ใส่เป็นที่นี่ได้ หมวกผลไม้นั่นเอง ใส่หมวกผลไม้นะครับเพื่อเอาสตรอเบอรี่ตกมาอีกนั่นเองแล้วเราก็ก้มเก็บกันรัวๆเลยนะ ก้มเก็บรัวๆเลยนะครับหมวกผลไม้เนี่ยมันก็จะตกสตรอเบอรี่ผมหาหมวกผลไม้ไม่เจอ ผมหาหมวกผลไม้ไม่เจอนะครับ หมวกผลไม้ไม่เจอนะครับสงสัยโดนเหมาไปแล้วเนี่ยเขาคิดกันนะครับหมวกผลไม้ ราคาช่วงนี้ก็แรงพอดูเลยนะครับราคา 6.5M ถึง 7.5M ก็ถ้าอยากได้ถูกๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้มาตั้งตรงนี้นะครับ ให้มาตั้งร้านตรงนี้แล้วก็นั่งรับนั่นเองเนอะ นั่งรับนะครับนั่งรับแบบหมวกผลไม้นะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยเราก็ใส่หมวกอะไรไปก็ได้เนื้อมันไม่ได้สำคัญมากนะครับหมวกผลไม้เพราะแบบ มันแค่เพิ่มให้เราแบบเเก็บเงินได้เร็วมากขึ้นนั่นเอง แต่มันกว่าจะคุ้มทุนเนี่ยมันก็นานนะครับเพราะสตรอเบอรี่มันขายอันละแค่ 900 ถึง 1,200 เองเนอะกว่าจะคุ้มทุนมันก็ใช้เวลาสักพักเลยนะครับ ก็ไปเลือกซื้ออย่างอื่นก็ได้ ตามใจฉันเลยหมวกอ่องหมวกแอป หมวกคิหมวกอะไรก็ได้นะ ซื้อมาใส่ไปก่อนนะครับ จนกว่าเราจะเก็บตังค์ซื้อหมวกไข่ดาวได้นั่นเองนะครับ โบไปเรื่อยๆเนอะโบไปเรื่อยๆนะครับเผื่อการ์ดแมงแดงตกนี่การ์ดแมงแดง การ์ดแมงแดงตอนนี้พุ่งไป 1.9 แล้วครับ และซึ่งในคลังผมเนี่ยก็มีอยู่ใบหนึ่งเนอะจากราคานะครับ จากราคาการ์ดแมงแดงเนี่ยที่อยู่ราคาหลักแสนเนี่ยตอนนี้พุ่งขึ้นไปถึงแบบ มีการ์ดแมงแดงนะครับพุ่งขึ้นไปถึง 1.9 แล้วนะครับที่เขาซื้อขายกันนั่นเอง ก็ 2M นั่นเองแพงมากเลยนะครับมันก็คือดูด HP เนี่ย ได้ P เป็น 15% ของ damage ที่ทำได้เนอะโอกาสสำเร็จ 3% นะครับและเขาใช้การ์ดแมงแดงกันเยอะมากเลยนะในป่าบาโฟคือมันเยอะมากอ่ะมีโอกาสตกการ์ดแมงแดงเยอะมากนะครับมันจะมีการ์ดแมงแดงการ์ดบาเมด JR แล้วก็การ์ดงูดำนะครับที่เป็น3การ์ดที่แบบ แหลมๆนั่นเองการ์ดงูดำยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เลยนะครับพอไปดูราคาการ์ดงูดำเนี่ย 2.9 แล้วนะครับ จะ 3M แล้วนะครับใบเดียวเนี่ยก็ตีเป็นเงินตรงๆก็คือ180 บาทต่อใบอ่ะ180 บาทต่อใบเลยนะครับแพงจริงๆอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกอะหมวกก็เลือกกันตามใจฉันเลยนะ ส่วนของอื่นก็เลือกกันตามใจฉันนะครับก็ครบแล้วแหละ อ่ะ เลือกได้เลยนั่นเองหรือจะเก็บตังไว้อีกประมาณ 6.5M แล้วรอไอ้นี่เลยนะ รอหมวกไข่ดาวเลยนะครับราคาหมวกไข่ดาวตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูของแพงๆก่อนนะเขาชอบตั้งกันตรงนี้นะ หมวกไข่ดาวโดนเหมาหมดไปยังนะครับก็เป็นของยอดฮิตเลยนะครับ เน้นขายออกเนี่ยเขาชอบเอาของแพงๆมาขายเนี่ย เจอแล้วนะครับหมวกไข่ดาวอันนี้รูว่างด้วยนะครับยังแบบซิงซิงเลยนะครับ ซิงซิงเลยนั้นเนี่ยหมวกกรีดไข่ดาวนะครับซิงซิงไม่มีการ์ดด้วยนะครับราคาทะลุไปที่389 389นะครับคือ38.9 แสนเซนนีนั่นเอง โอ้โห เป็นล้านไอ้38 ล้าน9แสนเซนนีนะครับขอโทษด้วยผมพูดผิดนะ38 ล้าน9แสนเซนนีนะก็ราคาแบบรุนแรงนะครับถ้าตีเป็นเงินก็เดี๋ยวผมคำนวณนะ ก็เอา38 จุด ได้38.9 คูณด้วย 60 นะครับ โอ้โห ก็ราคาประมาณ 2,334 บาทนะครับถ้าเป็นเงินก็ถือว่าไม่แพงอ่ะแต่เราซื้อเนี่ยก็อาจจะโดนภาษีนะครับ โดนภาษีด้วยเพราะราคาของมันเกิน 10M ไปแล้วเนอะ อ่ะก็ราคาประมาณนี้แพงพอสมควรเลยนะครับ แต่เล่น knight ก็ต้องมีหมวกไข่ดาวนะครับก็ฟาร์มเก็บเงินไปเรื่อยนะครับจนกว่าเราจะซื้อหมวกไข่ดาวได้ก็อดทนกันหน่อยนะครับผมโอเคก็เจอกันวิดีโอหน้านะครับวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำเท่านี้แหละสำหรับงบ 1,000 เนอะยิ่งก็เหลือเงินอีกนะเนี่ยใส่ของแล้ว เหลือใส่อะไรก็ได้นะหมวกช่องว่างอีกทั้ง 2-3 อันนะครับ 6.5M ก็จัดสรรปันส่วนกันเอาเองนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากช่อง Cat and Cher ด้วยนะครับผมตอนนี้มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะก็สมัครสมาชิกแค่เดือนละ50 บาทเท่านั้นเองเนอะเป็นค่าขนมของผมด้วยนะครับผมเจอกันวิดีโอหน้าครับนี่ผมไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย
Cat and Cher.